เคยเจอไหมเพื่อนที่เรารู้สึกได้ว่าเขาหมั่นไส้เรา แล้วเขาก็น่าจะเอาเราไปนินทาแน่ๆ เฮ้ยแต่ว่าเราอะไม่อยากเสียเพื่อน ไม่อยากดูเป็นคนที่ไม่มีเพื่อน ดูเป็นแกะดำอะ เราจะสามารถเจอเพื่อนที่เป็นเพื่อนจริงๆของเราได้ไงวะ สังคมแบบนั้นน่ะ มันก็ไม่ใช่คำว่าเพื่อนจริงๆอยู่แล้วอะ เคยเจอไหมเพื่อนที่เรารู้สึกได้ว่า เขาหมั่นไส้เรา แล้วเขาก็น่าจะเอาเราไปนินทาแน่ๆ แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมเลิกคบกับเราเว้ย คือเมื่อวานนี้ได้คุยเรื่องนี้มีเพื่อนคนหนึ่งของเรามาถามว่า เฮ้ยมึงเคยเจอปะวะ เราก็เลยแบบเออคิดไปว่าแบบเราเชื่อว่าทุกคนแม่งน่าจะเคยเจอแหละ สถานการณ์ประมาณเนี้ยเราว่าสำหรับหลายๆคนน่ะ มักจะเจอตอนช่วงเหมือนแบบอาจจะช่วงแบบเด็กๆเนาะหรือว่าช่วงวัยรุ่นหรือแม้กระทั่งแบบตอนนี้ <laughs> ก็อาจจะยังมีคนเจออยู่ เหมือนเวลาที่คนเราอ่ะมันมีเป็นกลุ่มแบบกลุ่มใหญ่ๆ แล้วมันจะชอบมีแบบ subgroup อะสมมติในกลุ่มมีแบบโอ้ยเก้าคนอะไรเงี้ยแล้วมันอาจจะแยกย่อยเป็นแบบ อ่าสามคนนี้จะสนิทกันเป็นพิเศษ แล้วก็จะมีอีกสองคนที่จะแบบสนิทกันพิเศษ แล้วมันก็จะมีการเหมือนแบบ การเมืองอะไรบางอย่างเกิดขึ้นน่ะ สภาวะนั้นน่ะเป็นสภาวะที่เออเราเคยเจอนะ แล้วเพื่อนเราก็เลยถามว่าเออมึงทำไงวะ เราก็บอกว่าเออเราก็รู้สึกว่า มันไม่ใช่ที่ที่เรา มันไม่ใช่ที่ที่เราสบายใจ มันไม่ใช่ที่ที่เรารู้สึกว่ามัน comfort หรือมันไม่ใช่ safe zone เราก็เลยเดินออกมาเว้ย เราเชื่อว่าหลายๆคนก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยแต่ว่าเราอะไม่อยากหนึ่งไม่อยากเสียเพื่อนสองไม่อยากดูเป็นคนที่ไม่มีเพื่อน หรือดูเป็นเหมือนแบบ ดูเป็นแกะดำอะเอ้ยมึงไม่มีใครคบหรือแบบเขายังอยู่กันได้เลยเก้าคน แต่ว่ามึงเดินออกมา หมายความว่า there's something wrong with you แต่สำหรับเรานะ เรารู้สึกว่าสังคมแบบนั้นน่ะ มันก็ไม่ใช่คำว่าเพื่อนจริงๆอยู่แล้วอะเข้าใจปะ และหนักกว่านั้นนะ คือ ถ้าเกิดว่า เราไม่เดินออกมา แล้วเรายังเลือกที่จะอยู่ใน ใน setting นั้นน่ะ เราจะสามารถเจอเพื่อนที่เป็นเพื่อนจริงๆของเราได้ไงวะ ถ้ายังอยู่ในนั้นต่ออะเปอร์เซ็นต์ในการที่ เราจะได้เจอเพื่อนที่แม่งเป็นเพื่อนเราจริงๆอะ มันจะต่ำมากเลย เออ เพราะฉะนั้นคืออาจจะต้องใช้ความกล้านิดนึงแหละในการที่ เหมือนดูเป็นแกะดำอยู่ช่วงนึง แต่เชื่อเหอะคือถ้าเราเป็นตัวของตัวเอง เราไม่ได้คิดร้ายกับใคร วันหนึ่งอะเราก็จะดึงดูดคนที่ มีความคิดมี นิสัยหรือมีแนวทางของการเป็นเพื่อนกันน่ะที่มันที่มันคล้ายๆกันกับเราอะเข้ามาเองเว้ยส่วนเรื่องของเหมือนแบบ เฮ้ยทำไมต้องนินทาแบบคนนั้นคนนี้อะอันเนี้ยคือเมื่อก่อนอะเราเคยรู้สึกว่าเราอึดอัดมากเลยนะเวลาที่แบบ เห็นเพื่อนคนนั้นนินทาคนในกลุ่มกันเองอะเหมือนแบบ ทุกคนเข้าใจใช่ป่ะแบบ ถ้า อี เอ ลุกไปอะคือ อี เอ โดนนินทาแน่อะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าแบบ สภาวะนั้นทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัยมากๆและเรารู้สึกอึดอัดมากและเรารู้สึกว่ากูไม่อยากอยู่ที่นี่เลยเออแต่ทุกวันนี้เราก็ ทำใจที่จะพยายามไม่ไปตัดสิน อะไรแบบนั้นแล้วคือถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ถูกจริตเราไม่ชอบ เราก็แค่เดินออกมา เราก็มาหาสิ่งที่ เรารู้สึกว่าเราสบายใจที่จะอยู่ด้วยแล้วมันใช่กว่าสำหรับเรา
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิง เปรี้ยวฆ่าหันศพ ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ